สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปรู้จักกับสุดยอดสมาร์ทโฟนเพื่อการถ่ายภาพ นั่นคือ Nokia แปดศูนย์แปด PureView นะครับมีจุดเด่นเลยที่ตัวเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่ สี่สิบเอ็ด ล้านเมกะพิกเซลนะครับ มาพร้อมกับเลนส์นะครับ คุณภาพสูงจากขาวใสช่วยให้ภาพสวยสดนั่นเองนะครับ และด้วยเลนส์ที่มีคุณภาพสูงผนวกกับตัวเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่ทำให้คุณสามารถถ่ายภาพนะครับ ได้คมชัดทุกรายละเอียดแม้ในสภาวะแสงน้อยก็ตามนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับว่า แปดศูนย์แปด PureView ตัวนี้มีจุดเด่นความน่าสนใจอะไรยังไงบ้าง แต่สำหรับในโหมดของการเลือกใช้นะครับตัวซีนในการถ่ายภาพนะครับเขาก็จะมีตัวช่วยหลากหลายอันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Landscape Mode นะครับ ถ่ายภาพวิวทิวทัศน์ต่างๆนะครับ ตั้งเป็น Auto Close Up นะครับผม ถ่ายภาพระยะใกล้นั่นเองนะครับ หรือถ่ายภาพบุคคล Portrait นะครับ แบบที่ฉากหน้าลึกนะครับผม หน้าชัดหลังเบลอนั่นเองนะครับผม โหมด Sport นะครับ ตรงนี้ก็มีให้เลือกใช้หลากหลายนะครับ เป็นตัวช่วยสำหรับการถ่ายภาพครับ โหมด Creative ตัวโหมด Creative เนี่ยจะช่วยให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ สามารถถ่ายภาพนะครับได้อย่างมืออาชีพเลยนะครับ โดยเวลาเลือกเข้าใช้ในโหมด Creative เนี่ยจะมีความสามารถอยู่ สอง อย่างครับ คือตรง Sensor Mode เนี่ยจะมีแบบ Pure View นะครับ แล้วก็ Full Resolution ครับ Full Resolution เนี่ย เวลาถ่ายนะครับ Close up ปุ๊บ แล้วซูมนะครับ นะครับ คือภาพที่ได้ คมชัดเลยครับ เห็นปีพศชัดเจน นะครับ อ่าเทคโนโลยี PureView คือเทคโนโลยีที่ช่วยให้ตัวเม็ดสีหรือว่าตัวพิกเซลเนี่ยมีความคมชัดที่เรียกว่าเป็นระดับซูเปอร์พิกเซลเลยก็ว่าได้นะครับผม รวมถึงเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่ช่วยให้เก็บคุณเก็บภาพรายละเอียดต่างๆนะครับได้อย่างชัดเจนนะครับ นี่คือภาพตัวอย่างที่ผมถ่ายมานะครับ บนสภาพแสงน้อยนะครับ อันนี้ไม่ได้ใช้แฟลชนะครับผม สามารถซูมได้โดยไม่แตกที่สำคัญ ทุกรายละเอียดเรียกว่าครบครันจริงๆครับสำหรับกล้อง PureView ครับกับ Nokia แปดศูนย์แปด ครับตรงนี้ครับ อ่า อย่างเวลาเราถ่ายภาพนะครับ เครื่องมือในการปรับนะครับ การช่วยการถ่ายภาพก็จะมีตั้งแต่การเลือกปรับ ไอ เอส โอ นะครับผม โดยที่ตรงนี้ปรับได้ต่ำสุดถึง ห้าสิบ ผลลัพธ์ที่ได้คือคุณจะได้สภาพแสงธรรมชาติที่ดีมากๆเลยนะครับผม โดยที่ไม่ต้องใช้แฟลชช่วยในที่มืดนะครับผมอ่าแล้วก็ปรับความเร็วสูงสุดนะครับของตัว ไอ เอส โอ อยู่ที่ตัว หนึ่งพันหกร้อย นั่นเองนะครับผม หรือยังมีโหมดช่วยอื่นๆ เช่นโหมดชดเชยแสงนะครับผม อ่าตัวนี้ครับก็สามารถปรับเพิ่มชดเชยแสงได้ด้วย นะครับตั้งแต่บวกสี่นะครับผมจนถึงนะครับ ลบสี่นั่นเองนะครับ ปึ๊บอ่า